แชร์ประสบการณ์การติดเชื้อ HPV เมื่อ สอง ปีก่อน คือเราอะสั่งชุดตรวจมาแบบไม่ได้ตั้งใจ โดยที่เราอะร่างกายไม่มีอาการอะไรใดๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าอยากสั่งเพราะว่าเห็นคนรีวิวกันเยอะ แล้วเขาก็ตรวจกันเยอะ เราก็เลยสั่งมาตรวจบ้าง ปรากฏว่าเราตรวจเจอเชื้อ HPV สิบหก จ้า ซึ่งตัวที่ดุนะก็คือจะเป็น สิบแปด และ สิบหก แล้วเราเจอ สิบหกอะทุกคน ความรู้สึกตอนนั้นก็คือค่อนข้างช็อกตกใจ แล้วก็รู้สึกว่านี่เราตรวจเจอจริงๆเหรอ เราก็ไปโรงพยาบาลบ่อยเลย มีการส่องกล้อง มีการตรวจชิ้นเนื้อ แล้วก็ที่หนักที่สุดก็คือมีการลีฟปากมดลูกออก ก็คือตัดบริเวณที่พบรอยโรคออก หลังจากนั้นก็มีการตรวจติดตามอีกทั้งหมด สี่ ครั้ง และปัจจุบันของเราก็คือรักษามาจนจนเนี้ยปกติไม่พบอะไรเลย บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไป กว่าจะผ่านมันมาได้ก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกัน แล้วตอนนี้เราอ่ะก็แอบมีความกลัวว่าจะกลับมาเป็นซ้ำ ก็เลยไปหาข้อมูลว่าเราจะป้องกันมันยังไงบ้าง มันก็จะมีวิธีการก็คือแบบอาจจะเป็นฉีดวัคซีนหรือว่ากินอาหารเสริม ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันจะมีแต่ของเมืองนอกเดือนหนึ่งอ่ะหลายหมื่นมาก แต่ตอนนี้เราอ่ะมาเจอแบรนด์หนึ่งซึ่งเขาเป็นแบรนด์ของคนไทย นี่เลยเซิร์ฟจากแบรนด์ Lady So ตัวเนี้ยคนที่ติดอยู่สามารถกินวันละสองเม็ดเพื่อเร่งให้เชื้อออกจากร่างกายได้เร็วยิ่งขึ้น หรือว่าใครที่เคยติดแล้วแล้วหายแล้วแบบเราก็สามารถกินวันละหนึ่งเม็ดเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ แล้วที่สำคัญก็คือใครที่ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อ หรือว่ายังไม่เคยตรวจก็สามารถกินเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อได้ แล้วราคาของเขาก็ไม่แรงเหมือนเมืองนอกนะเพื่อนๆ ก็คือหลักใบเทา ใครสนใจพิกัดด้านล่างนะ บอกเลยว่าเรื่องของ HPV ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไป